สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Do comment ผมเชื่อว่าคนไทยแทบทุกคน หรือแม้แต่คอหนังแอคชั่นทั่วโลก จะต้องรู้จักภาพยนตร์เรื่ององค์บาก ภาพยนตร์ที่เหมือนกับใบเบิกทาง ที่ทำให้คนทั้งโลกต้องหันมามองประเทศไทย ด้วยความทึ่ง และที่สำคัญมันคือหนังที่ทำให้ชื่อของคุณจาพนมยีรัมย์และศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของเราอย่างมวยไทย โด่งดังเป็นพลุแตกเลยนะครับแต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ฉากต่อสู้ที่มันดิบเถื่อนโคตรเลี้ยว และสวยงามน่าทึ่งในเวลาเดียวกันเนี่ย ไอ้ท่าศอกกลับหลังที่ฟาดเข้ากะโหลกเต็มๆ เข่าลอยที่เหมือนจะลอยได้จริงๆ หรือฉากวิ่งไต่บ่าคู่ต่อสู้ขึ้นไปฟันศอกเนี่ย ในชีวิตจริง มันทำได้จริงหรอ มันเป็นมวยไทยจริงๆ หรือแค่บทบู๊สวยๆที่ออกแบบมาเพื่อหนังกันแน่คำถามนี้ไม่ใช่แค่พวกเราที่สงสัยนะครับ แต่มันเป็นประเด็นที่คนในวงการศิลปะการต่อสู้ทั่วโลกถกเถียงกันมานาน และในวันนี้นะครับ ผมจะพาไปฟังความคิดเห็นของโค้ชมวยไทยชาวบราซิลชื่อดัง คุณลันเกลฟอริอัส เขาได้ทำคลิปวิเคราะห์ฉากต่อสู้ในหนังองค์บาก แบบช็อตต่อช็อตเลยครับ คำตอบของเขาก็น่าสนใจมากครับ เขาบอกไว้ว่ามันเป็นทั้งของจริง และไม่ใช่ของจริงในเวลาเดียวกันครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกัน ว่าอะไรคือมวยไทยของจริง และอะไรคือมายาแห่งโลกภาพยนตร์ในมุมมองของเขา คุณลันเกลเขาเริ่มต้นด้วยการแสดงความเคารพต่อคุณจาพนมก่อนเลยนะครับ เขาบอกว่าจาพนมคือนักแสดงและนักสู้ที่มีทักษะร่างกายที่น่าทึ่งแบบสุดๆ เป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยทีเดียว ก่อนที่เขานะครับจะพาเราไปเจาะลึกลงไปในแต่ละฉากครับ เขาได้แบ่งการวิเคราะห์ออกเป็น2ส่วนชัดเจนเลยครับ ส่วนที่เป็นของจริง หรือแก่นแท้ของมวยไทยที่ซ่อนอยู่ และส่วนที่เป็นมายาเพื่อเพิ่มความบันเทิงในโลกภาพยนตร์ เรามาเริ่มกันที่ส่วนที่เป็นของจริงกันก่อนเลยดีกว่าครับ สิ่งแรกที่คุณลันเกลชี้ให้เราเห็นเลยก็คือท่าพื้นฐานและเทคนิคหลักๆที่คุณจาพนมใช้ในหนังเรื่องนี้นะครับ มันมีรากฐานมาจากมวยไทยและมวยโบราณจริงๆ และเป็นอาวุธที่อันตรายมากๆในการต่อสู้จริง ท่าแรกเลยก็คือเข่าลอยครับ ฉากที่คุณจาพนมกระโดดเข่าลอยสวนกับคู่ต่อสู้ที่วิ่งเข้ามาจนร่วงลงไปนอนกองกับพื้นเนี่ย คุณลันเกลถึงกับร้องออกมาเลยว่าท่านี้แหละของจริง เขาบอกว่าแม้ในหนังคู่ต่อสู้จะวิ่งเข้ามาแบบเปิดช่องว่างมากเกินไปหน่อย แต่ในสถานการณ์จริง การสวนกลับด้วยเข่าลอยในจังหวะที่พอดีเป๊ะแบบนี้ เป็นเทคนิคที่ใช้ได้จริง และมีพลังทำลายล้างสูงมาก คือถ้าโดนเข้าไปจังๆ บริเวณปลายคางหรือลิ้นปี มีสิทธิ์น็อกได้ทันทีเลยท่าต่อมานะครับคือท่าถีบหน้า หรือคนไทยอย่างเรานะครับ ชอบเรียกว่าถีบยอดหน้า อีกหนึ่งท่าที่คุณลันเกลนะครับ การันตีว่าคือการใช้ฝ่าเท้านะครับ ถีบเข้าไปที่หน้าคู่ต่อสู้ตรงๆเลย เขาได้เล่าประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับว่าเคยเห็นนักสู้ในค่ายของเขาใช้ท่านี้ครั้งเดียวในการแข่งขัน และผลลัพธ์ก็คือคู่ต่อสู้สลบคาเวทีไปเลยครับเป็นท่าที่ดูเหมือนจะง่ายๆ ไม่มีอะไร แต่ถ้าถูกจังหวะมันทรงประสิทธิภาพแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ และแน่นอนครับ อาวุธที่ขาดไม่ได้เลยก็คือศอก ไม่ว่าจะเป็นศอกกลับหลัง ศอกพุ่ง หรือกระโดดฟันศอก คุณลันเกลยืนยันเลยว่า นี่คือลายเซ็นของมวยไทยที่อันตรายที่สุดแล้วครับท่าทางต่างๆที่เราเห็นในหนังเนี่ยล้วนเป็นเทคนิคที่มีอยู่จริงในมวยโบราณ และถูกเอามาปรับใช้ในหนังได้อย่างสวยงามและน่าเกรงขามสุดๆ การใช้ศอกในระยะประชิด มันคมและอันตรายมาก สามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์ได้เลยทันที ซึ่งในหนังก็ถ่ายทอดความน่ากลัวของมันออกมาได้ดีมากๆ นอกจากท่าโจมตีแล้ว เขายังชี้ให้เห็นถึงการป้องกันและการบล็อกด้วยครับฉากที่คุณจาพนมยกขาขึ้นมาบล็อกการเตะของคู่ต่อสู้เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นการป้องกันที่ถูกต้องตามตำราเป๊ะๆเลย แสดงให้เห็นว่าคุณจาพนมไม่ได้มีดีแค่การโจมตี แต่มีความเข้าใจในพื้นฐานของมวยไทยอย่างลึกซึ้งจริงๆ เอาล่ะครับ มาถึงส่วนที่2กันบ้าง ส่วนที่คุณลันเกลเรียกว่าการปรุงแต่งเพื่อความสวยงาม หรือก็คือสิ่งที่ถูกใส่เข้าไปเพื่อความบันเทิง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้หนังองค์บากแตกต่างจากการต่อสู้บนเวทีจริงๆ อย่างแรกเลยนะครับที่เขาพูดติดตลกก็คือคู่ต่อสู้พร้อมจะเป็นกระสอบทราย คุณลันเกลบอกว่าคู่ต่อสู้ในหนังส่วนใหญ่เนี่ยมักจะออกหมัดแบบเหวี่ยงแขนกว้างๆแล้วก็เคลื่อนไหวช้าๆซึ่งเขาบอกว่าในชีวิตจริงไม่มีใครต่อยแบบนั้นหรอกครับเพราะมันคือการเปิดช่องโหว่มหาศาลให้โดนสวนกลับได้ง่ายๆแต่ในหนังการทำแบบนี้คือการเปิดโอกาสให้พระเอกได้โชว์ลีลาการหลบหลีกเท่ๆแล้วก็สวนกลับด้วยท่าสวยๆนั่นเองครับประเด็นต่อมานะครับความทนทานที่เหนือมนุษย์อันนี้ชัดเจนมากครับคุณลันเกลถึงกับหัวเราะและบอกว่าพวกเขาโดนเก้าอี้ไม้ฟาดหัวโดนขวดตีแต่ไม่มีเลือดไหลเลยสักหยดผิวหนังพวกเขาทำมาจากหนังช้างหรือไง นี่คือจุดที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับว่ามันคือการแสดงเพราะในการต่อสู้จริงการโดนอาวุธแบบนั้นฟาดเข้าไปเต็มๆยังไงก็มีแตกมีเลือดออกหรือบาดเจ็บรุนแรงแน่นอนต่อมานะครับคือเรื่องของกายกรรมผสมมวยโบราณท่าที่มันโลดโผนมากๆอย่างการวิ่งไต่กำแพงการตีลังกาม้วนตัวหลบหรือการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเพื่อเข้าไปโจมตีมันคือการผสมผสานระหว่างทักษะของมวยโบราณที่มีท่วงท่าสวยงามกายกรรมและปากัวครับซึ่งแน่นอนว่าต้องอาศัยการฝึกฝนที่หนักหน่วงมากๆถึงจะทำแบบคุณจาพนมได้แต่มันไม่ใช่สิ่งที่นักมวยไทยทั่วไปจะเอาไปใช้บนเวทีแข่งขันครับและสุดท้ายอุปกรณ์ประกอบฉากแน่นอนครับว่าโต๊ะเก้าอี้ที่เราเห็นมันแตกกระจายอย่างง่ายดายเวลาโดนฟาดเนี่ยมันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งจริงๆหรอกครับแต่มันคืออุปกรณ์ประกอบฉากที่ถูกทำขึ้นมาเป็นพิเศษให้มันแตกหักได้ง่ายและปลอดภัยกับนักแสดงนั่นเอง ท้ายที่สุดนะครับ คุณลันเกลฟาริอัตเขาได้สรุปน่าฟังมาก เขาบอกไว้ว่า แม้องค์บากจะเต็มไปด้วยฉากที่ถูกออกแบบมาเพื่อความบันเทิง แต่หัวใจหลักของมันคือมวยไทยที่แท้จริง เขานับถือคุณจาพนม และทีมสตันท์แมนทุกคนที่สามารถสร้างสรรค์ฉากต่อสู้ที่ดูรุนแรง และสมจริงได้ขนาดนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องอาศัยการควบคุมร่างกายในระดับสูงสุด เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อเพื่อนนักแสดงด้วยกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่สารคดีมวยไทย 100% แต่มันก็คือจดหมายรักที่ส่งไปถึงศิลปะการต่อสู้อันเก่าแก่ของไทย มันทำให้คนทั้งโลกได้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ความงดงามและจิตวิญญาณของนักสู้ที่ซ่อนอยู่ในทุกท่วงท่า และนั่นคือความจริงที่ทรงพลังที่สุดที่องค์บากได้มอบให้กับพวกเราทุกคนครับสำหรับผมแล้วนะครับ พอได้ฟังการวิเคราะห์แบบนี้แล้ว มันก็ยิ่งให้ผมรู้สึกทึ่งกับหนังเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ คือมันไม่ใช่แค่หนังแอคชั่นที่เตะๆต่อยๆกันแบบไร้เหตุผล แต่มันคือการนำเสนอศิลปะ วัฒนธรรมของเรา ผ่านสื่อที่เรียกว่าภาพยนตร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเรื่องหนึ่งภาพยนตร์เรื่ององค์บากนั้นทำให้คำว่ามวยไทยไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่บนเวทีสี่เหลี่ยมอีกต่อไป แต่มันถูกยกระดับให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งมากๆ มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวต่างชาติมากมาย อยากจะมาเรียนมวยไทยที่บ้านเรา สร้างชื่อเสียง สร้างรายได้เข้าประเทศ มันเป็นมากกว่าหนังจริงๆครับ และการที่มีผู้เชี่ยวชาญจากอีกซีกโลกหนึ่งอย่างบราซิล มานั่งวิเคราะห์และชื่นชมผลงานของคนไทยแบบนี้ มันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจจริงๆเลยครับ หลังจากที่เราได้ฟังมุมมองของผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณลันเกลไปแล้วนะครับ และความคิดเห็นส่วนตัวของผมไปเล็กน้อย ทีนี้เราลองไปดูกันบ้างดีกว่าครับ ว่าชาวบราซิล ซึ่งเป็นประเทศที่คลั่งไคล้ศิลปะการต่อสู้มากๆเนี่ย เขามีความคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่ององค์บากกันบ้าง ผมได้รวบรวมคอมเมนต์ที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันครับ ไปดูกันเลย ท่านแรกนะครับ บอกไว้ว่าทั้งองค์บากทั้ง 3 ภาค แล้วก็หนังเรื่องต้มยำกุ้งของจาพนมเนี่ย มันฝากรอยประทับใจที่ชัดเจน ไว้ให้กับคนเจเนเรชันยุค 2000 เลย เป็นฉากต่อสู้ที่น่าทึ่งมากๆ ท่านต่อมานะครับ ให้ข้อมูลเชิงลึกครับ เขาบอกไว้ว่าจาพนมเป็นผู้ฝึกฝนมวยโบราณ ซึ่งมันก็คือมวยไทยดั้งเดิมนั่นแหละ มันดึงรากเหง้ามาจากวัดในพุทธศาสนาของประเทศไทยเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ วิเคราะห์ได้อย่างละเอียดมากครับ เขาบอกไว้ว่าในหนังเรื่องนี้เขาโชว์การเคลื่อนไหวของมวยโบราณหลายอย่างเลยนะ มีท่าของช้างหลายท่า มีทั้งแม่ไม้มวยไทย มีเชิงมวย มันเจ๋งมาก ในหนังมันอาจจะดูสวยงามเกินจริงไปหน่อย แต่ท่าทางพวกนี้มันใช้ได้ผลจริงๆนะ มวยโบราณเป็นศิลปะการต่อสู้ที่คนไทยใช้ในสงคราม สมัยที่ยังไม่มีเทคโนโลยีอาวุธเท่าไหร่ ดังนั้นเทคนิคต่างๆ มันเลยเน้นไปที่การทำให้คู่ต่อสู้หมดสภาพไปเลย ท่านนี้นะครับพูดสั้นๆแต่คมมากครับเขาบอกไว้ว่าหนังเรื่องนี้มันโชว์ให้เห็นเลยว่า มวยไทยมันอันตรายถึงตายได้ขนาดไหน เมื่อเทียบกับศิลปะต่อสู้อื่นๆ คือมันถูกสร้างมาเพื่อฆ่าจริงๆ ท่านต่อมานะครับให้เกียรติความรู้เบื้องหลังที่น่าสนใจมากครับเขาบอกไว้ว่าเรื่องที่น่ารู้ก็คือหนังเรื่องนี้ใช้งบประมาณต่ำมากเพื่อที่จะได้ไม่ต้องถ่ายซ้ำบ่อยๆผู้กำกับเลยใช้วิธีตั้งกล้องถ่ายฉากแอคชั่นจากหลายๆมุมพร้อมๆกันถ้ามุมไหนออกมาไม่ดีผู้กำกับก็จะไปใช้อีกมุมหนึ่งแทนนี่คือเหตุผลว่าทำไมในหนังเราถึงเห็นฉากแอคชั่นเดิมๆถูกฉายซ้ำหลายมุมและคนที่เล่นฉากพวกนี้ก็คือจาพนมตัวจริงไม่ใช้สตันท์แมนเลยสุดยอดมาก ความคิดเห็นของท่านถัดมานะครับเขาบอกไว้ว่าจาพนมทำให้มวยไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลยนะหลายคนก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยรู้จักศิลปะการต่อสู้นี้ด้วยซ้ำพอหนังมันแพร่ออกไปเร็วมันก็เลยช่วยโปรโมทสิ่งต่างๆไปในตัว ความคิดเห็นของท่านถัดมานะครับเขาบอกไว้ว่าจาพนมในเรื่องต้มยำกุ้งก็สุดยอดเหมือนกันนะฉากที่สู้กับปราดิฟเคาเดอร์นั้นสมบูรณ์แบบมากแล้วก็ฉาก long take ที่เขาเดินขึ้นไปสู้กับคนเป็นสิบสิบคนแล้วทุกหมัดทุกเท้าคือการหักแขนหักขาเนี่ยมันสุดยอดมาก ท่านต่อมานะครับเปรียบเทียบได้สวยงามมากครับเขาบอกไว้ว่ามวยไทยเปรียบเสมือนเพชรหายากแต่มีความงดงามแต่ก็แข็งแกร่งจนไม่มีอะไรเทียบได้ ท่านต่อมานะครับเล่าประสบการณ์ส่วนตัวครับเขาบอกไว้ว่าสมัยก่อนผมเคยฝึกไอ้ท่าวิ่งเหยียบต้นขาคู่ต่อสู้ขึ้นไปฟันศอกใส่หัวด้วยนะแต่แน่นอนว่าตอนฟันศอกลงมาไม่ได้เอาจริงแค่ทำท่าแล้วก็หยุดไว้มันโคตรเจ๋งเลยที่ได้ฝึกอะไรแบบนั้นตอนนั้นมีความสุขแบบไม่รู้ตัวเลยแล้วหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังโปรดของผมเลยผมคลั่งไคล้มากและจุดแข็งของมันคือฉากแอคชั่นแล้วมันก็ฉีกแนวจากหนังที่ต้องไปช่วยนางเอกตลอดเวลาแต่เรื่องนี้พระเอกสู้เพื่อหมู่บ้านสู้เพื่อประเพณีความเชื่อของคนในหมู่บ้านมันดีจริงๆ ความคิดเห็นของท่านถัดมานะครับเขาบอกไว้ว่าผมรู้จักมวยไทยก็เพราะหนังเรื่องนี้แหละโคตรเท่เลย ท่านต่อมานะครับให้ความรู้เสริมครับเขาบอกไว้ว่ามันน่าจะเป็นมวยโบราณนะซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ดั้งเดิมที่มวยไทยแบบกีฬาถือกำเนิดขึ้นมา ความคิดเห็นของท่านถัดมานะครับเขาบอกไว้ว่าจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะแต่มวยไทยในเรื่องนี้มันโชว์ได้สุดยอดมากและมันก็สร้างความนิยมให้กับมวยไทยได้อย่างมหาศาล ความคิดเห็นของท่านถัดมานะครับเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าผมเคยกระโดดฟันศอกใส่คนตอนมีเรื่องจริงๆนะหลังจากที่ถีบไปที่อกจนอีกฝ่ายเสียหลักถอยหลังไปผมก็ได้ทำเหมือนซูเปอร์แมนพันเลยแต่เปลี่ยนจากหมัดเป็นศอกแทนโดนเข้าไปที่คิ้วสลบเดี๋ยวนั้นเลย และท่านนี้นะครับมาอธิบายเรื่องชื่อเรียกได้ดีมากครับเขาบอกไว้ว่าจริงๆแล้วมันคือมวยไทยนั่นแหละแต่มันไม่ใช่มวยไทยแบบที่เราคุ้นเคยกันมวยไทยในปัจจุบันมันคือกีฬาแต่ของเขาคือมวยโบราณซึ่งในยุคนั้นถูกเรียกว่ามวยไทยเหมือนกันเพราะมวยไทยมันแปลว่าการชกมวยแบบไทยดังนั้นในยุคนั้นศิลปะการต่อสู้ของไทยทุกแขนงถูกเรียกว่ามวยไทยทั้งหมด คอมเมนต์สุดท้ายนะครับวิเคราะห์ได้ลึกซึ้งและเป็นกลางมากครับเขาบอกไว้ว่าผมรู้ว่าในการต่อสู้จริงๆคนที่เก่งที่สุดและเตรียมตัวมาดีที่สุดคือผู้ชนะแต่มวยโบราณที่เป็นต้นกำเนิดของมวยไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่ดุดันและอันตรายที่สุดเท่าที่มีมาเลยนะถ้าให้คนเก่งๆ2คนมาสู้กันเพื่อป้องกันตัวคนที่ฝึกมวยโบราณน่าจะได้เปรียบคนที่ฝึกมวยไทยนิดหน่อยแต่ถ้าเป็นการแข่งขันบนเวทีนักสู้มวยไทยจะได้เปรียบเพราะมวยไทยถูกปรับมาเพื่อการแข่งขันแต่มวยโบราณไม่ได้ถูกปรับมาแบบนั้นท่าอันตรายหลายท่าของมวยโบราณเลยใช้ในการแข่งขันไม่ได้เพราะผิดกติกา เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านหลังจากที่ได้ฟังการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญและความคิดเห็นจากผู้ชมชาวบราซิลกันไปแล้วจะเห็นได้เลยนะครับว่าภาพยนตร์เรื่ององค์บากมันได้สร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนในระดับโลกมันคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความจริงของศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อว่ามวยไทยและมายาแห่งโลกภาพยนตร์ที่ปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแต่องค์ประกอบทั้งหมดนี้มันมารวมกันมันกลับนำเสนอจิตวิญญาณของความแข็งแกร่งและความงดงามของมวยไทยออกมาได้อย่างทรงพลังจนสามารถเข้าไปนั่งในใจของผู้ชมทั่วโลกได้นี่คือความสุดยอดของซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่เริ่มต้นจากความตั้งใจของทีมงานและนักแสดงคนหนึ่งที่อยากถ่ายทอดสิ่งที่เขารักให้โลกได้เห็นและผลของมันก็ยังคงถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้เลยครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่ององค์บากและฉากต่อสู้ในตำนานเหล่านี้บ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อีกในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ